เออ
เกมนี้ลื่นว่ะ ชอบอ่ะ <laughs> เจมส์อย่าเอออุ้ยอุ้ยมันเจ็บเจมส์เจมส์ดูกูตาย
เขายิงไหมเนี่ย
มันไม่รู้กูเห็นเลือดกูออกอะแต่ว่ามันไม่บอกหลอดเลือดอะ
ยิงมันจังเลยอะ รู้ได้ไง
ลองยิงใหม่ดิ โอ้ยเจมส์เจมส์เจมส์อย่าอย่ามึงช่วยแบบว่าป้องกันกูด้วยกูไม่มีอะไรเลยเว้ย แล้ว
ได้ มา
<laughs> เอ้ยมึงบอกจะป้องกันกูมึงทิ้งกูเนี่ย
ยิงเลยเฮ้ยนี่กันปืนอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยแบ่ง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 
เฮ้ยปืนใหม่ หนึ่งหนึ่งเหรียญนี่เท่ากับเออ เกม
เจมส์เจมส์เจมส์
เกม เกม
เจมส์ฆ่ามันอื้อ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 ชิบหายแล้วเจมส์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 ช่วยด้วยเจมส์เอ่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมจะขอเสริมอะไรบางอย่างนะก็คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าไอ้นี่มันคือใครนะมันก็คือเพื่อนสนิทผมนั่นเองมันชื่อว่าเจมส์เหมือนกันนะมันชื่อเจมส์เหมือนผมเลย
เกม เกมเกม
แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง YouTube มาหน่อยนะมันโปรโมทให้ผมหลายรอบแล้วผมไม่ได้โปรโมทให้มันสักที กลับไปดูคลิปกันต่อดีกว่า Let's go เจมส์มันโคตรเร็วเลยเจมส์มันโอ้ยว้า
มันไม่ตายมันลุกขึ้นมาใหม่
เจมส์เจมส์มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงเดี๋ยวเจมส์กูเห็นแสงกูจะช่วยมึงมันมีหลายตัวเจมส์มันอุ้ยมีมันมีสองสามตัวเลย
ยิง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 
กูกูเอากูเอาไอ้ตัวผอมนี่แล้วกันเฮ้ยกูหนีแล้วกูหนีแล้วเจมส์เจมส์เจมส์
โอเคโอเคตาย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 
เออเออ
ตายแล้วเจมส์
ช่วยด้วยเจมส์ เจมส์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ของโอ้ของเต็มเลยว่ะ
เจมส์มันเดินโคตรไวเจมส์
แล้วก็ โอ้ของเต็มเลยเจมส์
ช่วยกูก่อน
แล้ว แป๊บนึงเว้ย item สำคัญกว่าเว้ย
item สำคัญเฮียเลย เออกูลืมเปิดเสียงเกมนี่หว่ามาเลย
นี่โอ้กระสุนกระสุนนี่มัน
เจมส์เจมส์เจมส์กูลากมันมาเจมส์เจมส์กูลากมันมา
อืม อันตรายเลย
เจมส์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยของ
เจมส์กูลากมันมาไอ้ผอมเจมส์ไอ้ผอมมันจะเอากูเออ
เฮ้ยโอ้วีอาร์จับกัน
เฮ้ยไหนมึงอยู่ไหนอะมึงมึงไปไหนเนี่ย
เฮ้ยกูทิ้งกูทิ้งกระสุนได้ไหมเนี่ยเอ้ยอยากทิ้งกระสุนมากเลย
ทิ้งกระสุนให้กูดิทิ้งทิ้งมา
กระสุนปืน มันมันทิ้งอะไรไม่ให้ให้ไม่ได้เลยเว้ย
วะนี่ไงกูเจอกระสุนนี่ไงกูเจอของเยอะเลยมึงไม่เก็บไปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่กูมีลูกซองแล้วกูมี วี อาร์ เด็ก shotgun ละ
We are the shotgun
กูไร้เทียมทานแล้วเลย
<laughs> รีบหาของเร็วเจมส์เราไม่ใช่มาฆ่ามันอย่างนี้นะไอ้นั่นมัน้
เทียมทาน โอ มันอยู่ตรงนู้นไงเฮ้ยไม่เราต้อง
นั่นอะไรอ่ะ ยิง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 
วี อาร์ เด็ก shotgun
เจมส์จะตายแล้วเจมส์เจมส์เออ
วี อาร์เด็ก shotgun เป็นไงล่ะ
เจมส์เอาขึ้นชั้นบนเจมส์ชั้นบนมีตัวอะไรวะน่ะ
ไอ้ตีช่าง เฮ้ยอย่าเพิ่งดี
เจมส์เจมส์นั่นตัวอะไรอ่ะ
ยังสำรวจไม่เสร็จเลย
เจมส์เจมส์
สำรวจไม่เสร็จเลยเจม
วายวายเจมส์ช่วยด้วย เจมส์ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
มันถึงไปวะ
ยิงให้หน่อยวายไอ้กูจะตายโอ้ เจมมึงรู้ป่าวว่ากูเล่นว่ากูใช้นิ้วชี้ในการเล่นเกมเหรอเว้ย
อ่ะไม่รู้ไม่อะไรไม่เฮ้ยนี่เจ๊ตรงนี้มีปืนลูกซองกระบอกเจ๊เบาเลย
กูใช้กู เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไงเจมแล้วกระสุนมันเป็นยังไงกระสุนลูกซองเป็นไงวะเจมนี่คือกระสุนลูกซองปะ
สีแดงเว้ย
เนี่ยนะ
สีแดงเนี่ยมาห้องนี้ดิเราจะพี่มันอย่างนี้เลยเหรอวะ
มีก้อนหินด้วยเจมกูได้กูได้ก้อนหินมา
เจมโอ้นี่มันกระสุนกระสุนบรรทุกทั้งนั้นเลย
เจมมันอยู่หน้าเราเจม
โอ้ย
เฮ้ยตัวเฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยเจมบิ๊กบิ๊กเบิ้มเจมเจมโอ้โหโอ้โหสามนัดเอง
กูโดน กูโดน เฮ้ยเฮ้ยบิ๊กมัม
เฮ้ยยิงก่อนเร็วเออเอากูมาแล้ว
โอ้ยี่สิบบาท
อุ้ยในห้องนี้ของเยอะมากเปิดเปิดดิเปิดเปิด
นี่ไงล่ะ เฮ้ยกุญแจอะไรอ่ะ
เจม เจม pick up iron key ตรงไหนตรงนั้นปะใช่ไหม
iron key เจม ได้
ตรงนั้นปะ
ได้ iron key
ไปไปไปเปิดไปเปิดไปเปิดแล้วเปิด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 เร็วเจมเดี๋ยวดูหลังให้มาเปิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งนี้ดีกว่าเว้ย
เจม
มาไหม
มันอยู่บนหัวเราน่ะมันเห็นแสงไหมมันมันอยู่บนหัว
เราวะมาดีวะผมต้องการท้าทาย
มันกำลังลงมาข้างล่าง หนึ่งเมตรหนึ่งอุ้ยเจมสองตัวถอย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 
โอ้ ไป
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเอาว่ะเอาว่ะเอามาเฮ้ยเจมเจมเอ้ยเจมเหี้ยแล้วเฮ้ยเฮ้ยกูกูยิงให้กูยิงให้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เจมเธอ ไปเร็วไปเร็ว
ตกใจ นี่ทำไมมันน่ากลัวจังเลยเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยมาเปิดได้แล้วเจมเนี่ย
น่ากลัวเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยวนะเจม
ไปเร็ว
มันมันเดินลงมาข้างบนเรื่อยๆเลยเว้ย
ฮะ
ข้างบนมันจุดเกิด
มาเจมเจมเจมข้างล่างก็มีเจมมึงลงมามึงเจออีกหนึ่งตัวเจมเลยมาลูกเจมเจมเจมโอ้โหกูเกือบตายเจมช่วยด้วยเออ มานี่เร็ว
ข้างบนขึ้นไปไม่ได้เหมือนข้างบนเป็นจุดเกิดเลยเว้ย
เออใช่ไหมเออเชื่อกู
ลองเข้ามาดูให้มันแน่ใจโอ้ยเชื่อกูเชื่อกู
เออคือมาดูให้มันแน่ใจเพื่อความแน่ใจไงไม่เห็นมีเลยเออมีอะไรวะฮะ
ไอ้กระสุนจะหมดแล้วเหลือสิบห้านัดสุดท้ายเอง
กระสุนกูเหลือเก้านัดว่ะเจม
ห้านัดสำรอง เฮ้ยเยอะจังวะกูแบ่งบ้างดิ
ทำไมแมปหนึ่งมันใหญ่จังอ่ะกูเจมกระสุนกระสุนนี่ไงต้องการ
ว้าวโอ้
ว้าวมาหากูก่อนดิมึงไปไหนเนี่ย
เต็มเลย ไอ้กูไม่ ไม่เก็บก้อนหินแล้วนะก้อนหินนี่ไม่ไม่จำเป็นเลยเว้ย
ก้อนหินนี่ไม่จำเป็นเลยเว้ยใช้ปืนเถอะเชื่อกู
ใช้ทำอะไรไม่ได้เลยก้อนหินมันง่ายมากเลย
เขาเจมเจมด้านหลังเรามันอยู่หลังเราเจมบิ๊กมัม
แต่ว่า
บิ๊กมัม
ฆ่ามันเชื่อ
เจมช่วยกูก่อนเออ เจมรู้สึกว่าพวกเราแม่งไร้เทียมทานมากพวกเราโคตรเก่งเลยเว้ย
เอ้ยนี่ไทยรัฐโชเมีย
เฮ้ยเหี้ยใครยิงอะไรวะ
ผมไม่จำเป็นเลยเป็นผมยิงมึงนี่แหละ
อย่าเออมันอาจจะตายได้ด้วยอย่าอย่าอย่า
อืม อืมอืม อืมนี่
ไอ้เหี้ยเปลืองกระสุนไหมไอ้สัตว์
อืมนี่เป็นไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ first aid เอา
เดี๋ยวนะเจม
ฮะ
ที่ไงการที่กระปืนกูใส่กระสุนเรื่อยๆจน เฮ้ยเฮ้ยสามสิบนัดเฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันใส่จนมันใส่จนกระสุนในรังเพลิงกูจะหมดเลยเว้ยเจม เฮ้ยไอ้เฮ้ยมันใส่มันใส่จนกระสุนสำรอง
เจมเจมบนหัวเราหัวเราอุ้ยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้ว้าเป็นของกูทั้งหมดแล้วไหมมึงไม่ต้องใช้หรอก
อะไร มึงมึงเก็บไปกูยังเห็นมันอยู่ข้างหน้ากูเลย
เอาใช่หรอ
มันอยู่เลย เออ
เออนี่เจมประตู
เอ้ยนี่ไงเจม
ฮะ
กระสุนกูกลับมาเป็นแบบปกติแล้วเว้ย
หมายความว่าไงว่าศูนย์กลับมาเป็นปกติวะก่อนหน้านี้มันไม่ปกติเหรอ
ไม่ใช่จริงๆด้วยเจมส์
เอ้าอะไร
เฮ้ยก็คือ ตอน reload อ่ะมึงเก็บกระสุนไว้มันมันจะยัดให้มึงแบบจนจนหมดรังเพลิงเลยเว้ยเนี่ยมึงเห็นท่ากูยัดป่ะ
เฮ้ย
มึงเห็นท่ากูยัดกระสุนป่ะอย่ามายัดแบบโอ้
แล้วมืออีกข้างหนึ่งมึงถืออะไรวะอ๋อมึงถือ
นี่ไม่
magazine มึงถือ magazine แล้วก็ใส่กระสุนไปด้วยเอาว่ะเฮ้ยระบบเกมเขาไม่ธรรมดาเลยได้ละได้ละ
มานี่เจมส์มานี่มานี่มานี่
เจมเจมมันใส่เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยว่ะมันใส่ให้เราหมดแม็กเลยว่ะเจม เฮ้ยเฮ้ยลูกซอง
เฮ้ยกู
ลูกซอง
เฮ้ยกู
magazine โคตรยาวเลยไอ้แม็กสี่สิบนัด
มือเจมส์มือเจมส์ซอยไม่หยุดเลยซอยกับกระสุน
เราเดินไปพร้อมกันไหม
มันจะมีเยอะ มันจะมีเยอะกว่านี้แน่นอนไหมแต่เราแค่แบบเดินวนไปวนมาแบบมันสับสนไง
เราเราลองสำรวจห้องที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้หาเราที่แบบว่าเราสำรวจไปแล้วไหมเพราะว่าบางทีเราอาจจะดูไม่ครบก็ได้นะเจม
ไม่แต่ถ้ามันมีของอะไรดีๆมันจะเป็นประกายเลยเว้ยมันจะเห็นง่ายมาก
ใช่เหรอมันจะเป็นประกายเลยเหรอ
ใช่
ไม่รู้อ่ะแต่แต่แต่ก็ก็ลองดูก่อนไง
ไอ้ปืนลูกซองมันเรืองแสงได้ด้วยเว้ยเจมส์
ใช่เหรอ
มันปิดไฟเลย ใช่
เอาปิดอ่ะกูปิดไฟ
มีไฟด้วยเว้ย
เออใช่ไหม
ใช่ใช่มันมีไฟเว้ย
เอ้ย ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เปิดไฟดูมันก็ดูน่ากลัวไปอีกแบบนะเกมนี้เอาว่ะ
เฮ้ยเจอแล้วมาดิมา
เจมกูมาแล้ว
มา
กูมาแล้ว
มามาตายตาย
มามาเออโอ้โอ้เจมเจมกูเหยียบกูเหยียบเทป มาแล้วมาแล้ว เออมันเป็นนักมันเหมือนเหมือนแบบว่านางงามอะนางงามแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ย
ประตูสีแดงประตูสีแดง
หาอยู่หาอยู่เห็นปะประตูยังไม่ได้เปิดเลย
ใช่ใช่ใช่ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ขวาขวามี first aid เอ่อ มีตู้เสื้อผ้าด้วยอะ
ตึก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 เสียงเดิมนกหูกูมากเลย
<laughs> กูไม่ได้เปิดเสียงเกมดังอะอ่ะลองเปิดเสียงเกมดังๆดู
โอ้ยไม่ไหว เดี๋ยวแต่กูหนึ่งหนึ่งกับมันได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูเลย
จริงปะเฮ้ยเจมเจมเจมมันลงมาเจมเจมเห็นแสงไหมเจมเจมอยู่หน้ามึงเจม
มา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 แค่เดี๋ยวกูจัดการเองเว้ย
เออมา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 เจอกันมาเจอกัน
ไม่ต้องห่วงเว้ยเกมกูแก้สถานการณ์ได้เว้ย
เจมเจมมันไม่ตายเออ
นี่นี่นี่เป็นไง
เออเอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องพวกเราแม่งไม่ธรรมดาเออ
เจ๋งเลยว่าเจ๋งเลย
อ๋อ ยิงอะไรอ่ะเจมเจมมันเจมมันลุกเจมบิ๊กบิ๊กมัมมันทำไมมันลุกมันมาเกิดตรงนี้วะต่อหน้าต่อตาเจมเจมเออ
กูยิงได้มันมัน ปืนพกนี่ก็ยิงมันเลยนะมันยิงมันยิงระยะไกลได้เลยอ่ะ
ยิงรัวใช่ปะ เออยิงเลย
ใช่มันรัวมากเลย
ลูกซองกูไปไม่ค่อยถึงอ่ะยังไง
พวกกระจอกใช้ลูกซอง
ไอสัตว์แล้วก่อนหน้านี้มึงก่อนหน้านี้มึงก็ใช้ลูกซองว่าวะมึงเก็บก่อนกูอีก
อะไรอะไรอะไรไม่ไม่ไม่เกี่ยวเว้ย
อะไรอะไร อะไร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 
เราไม่นับเรื่องอดีตเว้ย
ไม่นับดิมึงต้องนับดิ
แต่ว่าคนอดีตเว้ยไม่เอาไม่ชอบ อาจจะไม่มีอะไรให้เราทำแล้วก็ได้นะเจม
ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะมันหาอะไรไม่เจอเลย
งั้นทำงี้ดีกว่าไว้เจมส์
ไม่เจอ item แบบ key เลย
งั้นมาทำงี้กันดีกว่าไว้
ฮะ ทำไมวะ
เอานี่คือการปิดคลิปไง